สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอล EFL Cup หรือฟุตบอลคาราบาวคัพนั่นเองนะฮะวันนี้เป็นรอบที่ 2 ประจำเช้าวันพฤหัสที่ 17 กันยายน ก็เตะแบบนัดเดียวรู้เรื่องนะฮะ เริ่มกันที่เวสต์บรอมวิชอัลเบียนครับ เปิดบ้านเอาชนะฮาโลเกตไป 3-0 อิปสวิชทาวน์ก็แพ้ฟูแล่ม 0-1 บริสตอลซิตี้ถล่มนอร์ทแฮมป์ตันไป 4-0 ลีดส์ยูไนเต็ดกับฮัลซิตี้เสมอกันใน 90 นาทีเนี่ยไป 1-1 ฮะต้องดวลจุดโทษหาผู้ชนะแล้วก็เป็นทางฮัลซิตี้ที่เอาชนะจุดโทษไปด้วยสกอร์ 9-8 นั่นเอง แล้วก็คู่ถัดไปเซาแธมป์ตันแพ้ให้กับทางเบรนท์ฟอร์ดไป 0-2 เอเวอร์ตันก็ถล่มเอาชนะซาลฟอร์ดซิตี้ไป 3-0 นะฮะ ก็อย่างที่บอกไปว่า ทีมชนะก็ผ่านเข้าสู่รอบที่ 3 ต่อไปเลย และโปรแกรมในรอบที่ 2 ในค่ำคืนวันนี้ครับยังเหลืออีก 3 คู่นะฮะ ก็จะมีเบอร์ลี่เจอเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดวูฟแฮมป์ตันวันเดอร์เลอร์พบกับสโต๊กซิตี้แล้วก็ไบรตันเจอกับทางบอร์นมัธ เดี๋ยวไปส่งท้ายกันที่รอบ 32 ทีมหรือรอบที่ 3 ในช่วงกลางสัปดาห์หน้ากันหน่อยดีกว่านะฮะ ทีมที่เข้ารอบไปก็จะมีบริสตอลซิตี้จะไปเจอกับแอสตันวิลล่าเชลซีเจอกับบาร์นสลีย์เปรสตันเราเจอผู้ชนะระหว่างไบรตันกับบอร์นมัธฟลีตวูดทาวน์พบเอเวอร์ตันฟูลแลมเจอกับเชฟฟิลด์เวนส์เดย์เลสเตอร์เจออาร์เซนอลเลตันโอเรียนพบกับท็อตแนมฮอสเปอร์ลินคอล์นซิตี้ก็จะเปิดบ้านเจอกับลิเวอร์พูล ลูตันทาวน์ฮะได้เล่นในบ้านเจอกับแมนยูไนเต็ดแมนซิตี้เจอบอร์นมัธมิลวอลครับเราเจอผู้ชนะระหว่างเบอร์ลี่แล้วก็เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดมอร์แคมป์พบนิวคาสเซิลนิวพอร์ตเคาน์ตี้จะเจอกับวัตฟอร์ดเวสต์บอมเจอเบรนท์ฟอร์ดเวสต์แฮมเจอกับฮัลซิตี้แล้วก็ผู้ชนะระหว่างวูฟกับสโต๊กเนี่ยจะไปเจอกับจิลลิงแฮมนั่นเอง